หมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์สวัสดีพี่น้องครับ
มาแล้วมาแล้ว ยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอยค่ำคืนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ณสนามโรงเรียนบ้านสางแป้นตำบลสงยางอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรพบกับคอนเสิร์ตหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นสุดยอดหมอลำร่วมสมัยหมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์
เปล่าที่เราสัญญาคำมัน ว่าจะไม่ลืมกันหากมันจับมือประสานจะเป็นแรงใจให้กันตราบนานเท่านานรอยยิ้มหวานหวานสืบสานด้วยความจริงใจ หรือมีคนใหม่เปลี่ยนไปหาใครแทน
สนุกไปกับหมอลำขวัญใจแฟนๆนำทีมงานโดยแมนจักรพันธ์พร้อมทีมงานคุณภาพไม่ว่าจะเป็นพระเอกหนุ่มเบิร์ดพไทยเทพหมิงสอนชัยนิรันดร์เพชรศิลาต้นสิทธิกรเจมส์ทวัชชัยพร้อมทีมงานนางเอกน้อยใหญ่มากมายเช่นบีประภาพรหมิวกนกกันเก๋จามรีปีใหม่เขมิกาบิวตี้สุกัญญาพร้อมทีมงานพระเอกนางเอกน้อยใหญ่นักแสดงดาวตลกชั้นนำของเมืองไทยน้องนางหางเครื่องล้นเวทีมากกว่า สองร้อย ชีวิตสัมผัสการแสดงร่วมสมัยกับหมอลำขวัญใจแฟนๆเต็มวงเต็มโชว์ชุดใหญ่
อยากแกเรอยากแกเรกันโดนเทบ่เทเรอยากแกเรอยากแกเรกันมาเทใจอาจเพอยากแกเรอยากแกเรกันโดนเทบ่เทเรอยากแกเรอยากแกเรกันมาเทใจอาจเพ
เวทีทันสมัยไฮเทคพร้อมระบบไฟแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการอย่าลืมเด้อพี่น้องม่วนซืนโฮเซลไปกับหมอลำขวัญใจแฟนๆค่ำคืนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามโรงเรียนบ้านสางแป้นตำบลสงย่างอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรตอกย้ำความม่วนความซืนม่วนซืนโฮเซลไปกับหมอลำขวัญใจแฟนๆในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ณสนามโรงเรียนบ้านสางแป้นตำบลสงย่างอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรป่าอำนาจผ้าหมานรับประกันความม่วนซืนเด้อพี่น้อง
นี่ละนอสมพอประทางเพิ่นสอนนอนคนเดียวได้บ่ถ้าบ่มีน้องประคองปัน มีน้องพี่สุขกว่าพี่มีทุกข์เมื่อจากกันบ่ฮู้ว่าคำทางนั้น มันสิมีเลขใน คิดพอเลิกงานพากันย่างซื้อหมอนข้างตีใจกันสองทางได้หมอนข้างใบใหม่ นอนกายนอนกอดนอนห้องความฮักเท่าถนอมล้อมเอาใจใส่ เว้าอ่อนเว้าอิงที่แท้เจ้าสิไป